สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งง จู่ๆลบภาพ จินสามีหนิงโพสต์ภาพกับปิ่น พร้อมแคปชั่น แฟนๆตามไอจีมีงง จู่ๆลบภาพหายไป ส่องไอจีไม่มีภาพนี้แล้ว จินจรินธรรมวัฒนะ สามีหนิงโพสต์ภาพกับปิ่นเกตมณี พร้อมแคปชั่น แฟนๆตามไอจีมีงง จู่ๆลบภาพหายไป ถูกจับตาเป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่อง ตั้งแต่สงกรานต์ยาวมาจนถึงวันนี้ หลังจากมีคลิป จินจรินธรรมวัฒนะ สามีหนิงปณิตา หลังจากมีคลิปควงสาวรายหนึ่ง ที่สนามบิน ก่อนทั้งหนิง แนน น้องสาวจะออกมาเคลื่อนไหว โดยเฉพาะน้องสาวหนิง ฟาดเดือด เรื่องสาวปมมือที่ 3 เพื่อนสนิทของดาราดัง จนโซเชียลร้อนระอุ ก่อนที่หนิงจะออกมาพูดครั้งแรกในรายการสดที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 โดยเปิดใจสั้นๆว่า เรื่องนี้เก็บมานานเป็นปีแล้ว ขอเวลา 2-3 วันในการเคลียร์ปัญหา แล้วจะออกมาเปิดใจทุกอย่าง ด้านจินก็เผยเพียงว่ากลับมาจากต่างประเทศแล้ว แต่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆ ล่าสุดทำเอาคนตามไอจีหนุ่มจินงงเลย เพราะหลังจากกลับจากทริปฮ่องกง จินไม่ได้เคลื่อนไหวโซเชียลเลย กระทั่งเมื่อวันที่ 18 เมษายน จินได้โพสต์ภาพคู่ ปิ่นเกตมณี พร้อมแคปชั่นว่า ทานข้าวกับพี่สาวสุดที่รัก แต่จู่ๆภาพดังกล่าวก็หายไป ไม่รู้ว่ามีการลบหรือซ่อนภาพดังกล่าวหรือไม่ แต่เมื่อเข้าไปดูในไอจีก็ไม่มีภาพนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ